สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาจับประเด็นร้อนกับลุงพลหลั่งน้ำตาอยากบวชตลอดชีวิต ซึ่งคนให้กำลังใจ พ่อค้านขอกลับมาดูลูกเมีย จากกรณีน้องชมพู่อายุสามปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ขณะที่ลุงพลถูกตั้งเป็นผู้สงสัยว่าอาจเกี่ยวโยงกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่หรือไม่นั้น วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บ้านของนายไพรพล วิภา ลุงของน้องชมพู่ มีญาติเดินทางมาเยี่ยมจำนวนมาก เมื่อรถจอดที่หน้าบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า ญาติลุงพลก็วิ่งเข้ากอดกันทันที โดยทั้งสองฝ่ายต่างร้องไห้ออกมา จากนั้นได้มีการร่วมรับประทานอาหาร ซึ่งญาติลุงพลต่างมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นางลำไยวิภาอาของลุงพลเปิดเผยว่า ตนเองเลี้ยงลุงพลมาตั้งแต่เด็ก เห็นเป็นข่าวก็อยากมาให้กำลังใจหลาน ส่วนตัวยังไม่มีโอกาสมาที่นี่ อีกทั้งตั้งแต่เป็นข่าวก็ยังไม่ได้มา เพราะกลัววุ่นวาย ซึ่งวันนี้ตัดสินใจมา ตนเองมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าลุงพลไม่ได้ก่อเหตุ ยืนยันได้ว่าลุงพลเป็นแบบเห็นผ่านสื่อ คือนิสัยดี ทั้งนี้ตนเสียใจที่หลานต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ และวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอกัน นางบุญมาวิภา อาของลุงพลเปิดเผยว่า ตนเองเดินทางมาวันนี้ ก็มาให้กำลังใจให้ลุงพลผ่านพ้นเรื่องที่กำลังเจอ ส่วนตัวมั่นใจว่าหลานไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ ที่ผ่านมาเห็นข่าวก็ยอมรับว่าเป็นห่วง ตนเองไม่เคยเดินทางมาที่นี่ เห็นภาพข่าวก็คิดว่าบ้านจะสร้างเสร็จสวยงาม ไม่คิดว่าจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งหากใครมองว่าจะซุกซ่อนอะไรไว้ในที่นี้ได้ ตนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่รู้จะเอาอะไรไปซุกซ่อนไว้ในจุดไหน ทั้งนี้ตนขอขอบคุณ คุณหมอปลาที่ช่วยเรื่องการประกันตัวและเห็นคุณค่าของคนดีๆ ก่อนหน้านี้กลุ่มญาติก็คุยกันคิดว่าจะประกันตัวลุงพลหากถูกจับ พร้อมยืนยันหากทำผิดก็จะไม่เข้าข้าง หลังจากวันนั้นมีการผูกแขนเรียกขวัญให้กับลุงพลและป้าแตน ซึ่งตามประเพณีทางภูไทยก็จะมีการวางข้าวต้มมัด และไข่ขวัญ จากนั้นก็จะเป็นการผูกข้อมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกคนต่างมอบกำลังใจ ขอให้หมดทุกข์หมดโศก จากนั้นญาติของลุงพลได้เข้าผูกแขนให้กับทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจในการทำข่าว นายผ่องวิภาและนางภาวิภาเดินทางตามหลังมาโดยนายผ่องได้น้ำพระปางนาคปกวางหน้ารถให้กับรถของลุงพลเพื่อเสริมเป็นสิริมงคลก่อนจะคุยกันเล็กน้อย จากนั้นเดินทางต่อมายังพญาเต่างอยจังหวัดสกลนครเพื่อทำบุญกับครอบครัวโดยกลุ่มญาติมีทั้งมาจากจังหวัดสกลนครและจังหวัดนครพนมมากกว่า ยี่สิบ คน เมื่อมาถึงก็ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านเป็นอย่างดี ทั้งมาขอถ่ายรูปจับมือให้กำลังใจมีความเห็นใจลุงพลที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทำให้ลุงพลแทบจะไม่ได้ไหว้พระเพราะเวลาส่วนใหญ่ไปกับการถ่ายภาพ โดยนายผ่องกับนางพาพ่อแม่ลุงพลได้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พญาเต่างอยก่อนที่ลุงพลกับป้าแตนจะเดินทางมาที่พญาเต่างอยและจุดธูปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการอวยพรว่าขอให้จิตใจบริสุทธิ์ผุดพองขอให้จับคนร้ายให้ได้ไวๆแม่จะได้สบายใจไม่ต้องนอนน้ำตาไหลตอนนี้มีแรงขึ้นดีใจที่ได้มาเจอลูก ซึ่งพ่อแม่ได้โอบกอดลูกชายและหอมแก้มลุงพลเพื่อเป็นกำลังใจลุงพลถึงกับน้ำตาคลอซึ่งพ่อลุงพลได้ผูกข้อมือให้กับลุงพล และบอกว่าขอให้หายเคราะห์หายโศกไม่มีอันตรายใดๆขอให้สุขกายสบายใจเทวดาเป็นสักขีพยาน นอกจากนี้มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวมาให้กำลังใจลุงพลอีกจำนวนมากโดยบางส่วนเข้ามาผูกข้อมือรับขวัญเพราะติดตามข่าวรู้สึกสงสารลุงพล นางสมพรหลาโพป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่าที่ได้ทำบุญวันนี้ตนเองก็ดีใจที่มีคนมาให้กำลังใจมาก ซึ่งช่วงเวลาที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังน้อยกว่าคนที่เข้ามาขอถ่ายรูปแต่ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจเพราะมีคนยิ้มให้ดีกว่าเขาตาเขียวใส่เรา ส่วนตัวเคยพูดกับพ่อแม่ไว้หากช่วงนี้จะต้องไปให้กำลังใจน้องสาวตนเองไม่คิดน้อยใจเพราะตนเองพูดเสมอว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเห็นน้องสาวเหมือนว่าถูกถล่มตนเองก็เกิดความสงสารซึ่งหากพ่อแม่จะเป็นกำลังใจให้น้องก็ได้ตนเองมีกำลังใจจากคนอื่นๆมีทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วอีกทั้งตนมีทั้งทนายความคนที่จะประกันตัวให้ตนเองโล่งและเป็นห่วงน้องสาวมากกว่าที่สังคมอาจโจมตี อีกทั้งวันนี้ได้กำลังใจจากครอบครัวสามี ซึ่งไม่เคยสงสัยลุงพลเลย ครอบครัวนี้เป็นคนเสียงดัง ฟังชัด หากมีปัญหาก็พูดกันตรงๆ นายผ่องวิภา พ่อของลุงพล เปิดเผยว่า ตนเองเดินทางมาให้กำลังใจทั้งลูกชายและลูกสะใภ้ ซึ่งครั้งก่อนลูกไปหาที่บ้าน แต่วันนี้ตนเองเดินทางมาเอง เนื่องจากพี่สาวลุงพลอยากให้พาครอบครัวมารวมตัวกัน ส่วนตัวติดตามข่าวเห็นว่าแม่ชมพู่สงสัยลุงพล ซึ่งลุงพลเป็นคนใจร้อน ก็เปิดออกตามหน้าสื่อโต้ ส่วนตัวก็ยังไม่ได้คุยอะไรมาก่อนหน้านี้ เพราะตนเองก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ ลูกชายเป็นคนไม่ได้ตีใคร ฆ่าใคร เพียงแต่จะเสียงดังบ้าง หลังจากนี้หากลุงพลถูกจับ และไม่ได้กระทำความผิด ตนเองยืนยันจะประกันตัว แต่หากมีการกระทำผิดจริง ก็ต้องปล่อยตามกระบวนการ ทั้งนี้บางทีญาติพี่น้องก็คงต้องสงสัย หรือพูดถึงกัน ตนเองก็ขอให้ลูกชายเข้มแข็ง และมีสติ ซึ่งลูกชายเคยเปรยว่าจะบวชให้น้องชมพู่ บอกว่าจะบวชตลอดชีวิต ตนเองบอกลูกว่าไม่ต้องขนาดนั้น บวชแค่พอบางช่วงพอ เพราะมีลูกมีเมียต้องดูแล ยืนยันหากบวชตลอดชีวิต ตนเองไม่ยอม ยอมรับว่าห่วงลูกทุกคน ตอนนี้ที่ยังยิ้มได้ เพราะยังมั่นใจว่าลูกชายไม่ใช่คนร้าย ลูกเป็นคนดี นางภาวิภา แม่ลุงพล เปิดเผยว่า ตนเองก็ดีใจที่เห็น คนมาให้กำลังใจลูกชาย ขอให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปโดยเร็ว ตนเองก็สบายใจ ยอมรับว่าก็มีร้องไห้บ้าง หากคิดเป็นห่วงลูก ยิ่งได้ยินว่าแม่น้องชมพู่สงสัยลุงพล ตนเองก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันที ตนเองไม่ได้กังวล เพราะทำใจได้แล้ว อะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิด มั่นใจว่าลูกชายไม่ได้ก่อเหตุ จากนั้นพ่อแม่ลุงพลได้เดินทางกลับมาที่บ้านกกอกเพื่อส่งลูกชาย ซึ่งได้เจอกับตาชาญ มีการพูดคุยกันตามปกติ ไม่ได้มีความขัดแย้งภายในครอบครัว นายชัยพลวิภา ลุงน้องชมพู่ เปิดเผยว่า วันนี้ยอมรับว่าอบอุ่นที่เดินทางมาทำบุญทั้งครอบครัว ครอบครัวก็ให้กำลังใจ ไม่ให้คิดมาก ถือเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุด ครอบครัวต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต้องมีความอบอุ่น ครอบครัวตนไม่ได้สงสัยตน เพราะรู้นิสัยตน และดีใจที่เชื่อมั่นว่าลูกหลานตนเองไม่ได้มีนิสัยจะทำร้ายเด็กได้ ตนเองได้เคยปรึกษาเรื่องนี้กับพ่อกับแม่ เพราะห่วงท่านจะไม่สบายใจ ตนเองมาทำบุญวันนี้ ขอให้มีความสุข กลับมาในครอบครัว สิ่งร้ายๆหายไป จากนั้นลุงพลก็หลั่งน้ำตา อยากบวชตลอดชีวิต ให้กับน้องชมพู่ที่ได้เสียชีวิตไป